งานบุญ
30 พฤษภาคม 2568
ให้ว่านอนซ้อนง่ายอีกด้วยเงินทองเต็มห้องเต็มหอ ท่านพ่อขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกข์จงโยกให้โศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีและขอให้รวยขอให้รวย
ชุดสวยครับขอบคุณค่ะวันนี้มาชุดสีม่วงขาวนะจ๊ะ
ชาวนาขอให้รวยใหญ่
แป้นพิมพ์มีปัญหา
ชาวไร่ขอให้รวยด้วย บัวไผ่จะได้แผ่วพา ให้พ้นผ่านให้แรงบุญช่วย งานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาด งานการขอให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและอย่าลืมสอบถามติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีและขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมรีและขอให้รวยขอให้รวย
เต้นสวยทุกคนเลยขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับนะครับผมเพื่อนไปนะครับผมรอบของการรำแก้บนนะครับผมถวายเรือทางนะครับผม3รอบ3ผลงานเพลงนะครับผมก็ขอให้เจ้าภาพในค่ำคืนนี้นะครับผมแล้วก็พนักงานทุกท่านนะครับผมแล้วก็แขกในงานทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับผมคิดเงินให้เงินมากองคิดทองให้ทองไหลมาเทมาร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีกับบรรดามิตรรำนะครับผมทุกท่านทุกทีมงานกันด้วยนะจ๊ะอาจารย์เข้ามาถึงแล้วนะครับผมด้านหลังนะครับมีเก้าอี้ให้เช่าบริการกันด้วยเพียงตัวละ20
จบไปแล้วนะคะรอบบูชาเอ้ยรอบแก้บนนะคะ ชุดสวยขอบคุณค่ะ
บาทเท่านั้นเป็นหนึ่งช่องทางให้ร่วมทำบุญกันด้วยนะจ๊ะเช่ามานั่งให้สุขกายสบายใจกันซะก่อนอยากลุกขึ้นมาร่วมสนุกรอบไหนก็กราบเรียนเชิญด้วยนะครับ